สายฟ้าไอ้บอลโดนกระทืบกูก็โดนกระทืบ
หลานสายฟ้าคิดดีๆนะทำอะไรอ่ะ
รับสภาพตัวเองนะครับไม่หนีไม่เอาหนีหัวซุกหัวซุนนะอย่าแผ่วนะกูขออย่าแผ่ว
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ
สายฟ้าไอ้บอลโดนกระทืบกูก็โดนกระทืบ
ฮะโดนใคร
แต่ฟ้ามากระทืบกูไม่ได้เกิดเลยเนี่ยมึงดูดิ
มันสีครับผม
ขอขอจบได้ไหมครับ
กูโดนพวกกูโดน
เก้าเจ็ดเก้าครับผม
ไม่อยากให้ไปถึง
ไอพี่บอลไล่เคมไปโดนด้วยเนี่ย
เออเด็ก
ฮะมึงพูดดีๆนะเคมพูดดีๆมึงพูดดีๆเออมึงพูดดีๆใครไปโดนด้วยมึงมาเองมาเอง
ไอ้เหี้ยบอลมันเอากูไป
แต่ฟ้า
เพื่อนโดนมา
แต่ผมได้หมดอ่ะ
เอาแม่ง
ก็เพื่อนโดน
คิดดีๆนะครับทำอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ทำอะไรคิดเยอะๆ
คุณหรือเปล่าต้องคิดดีๆคุณหรือเปล่าที่มา
หลานสายฟ้าคิดดีๆนะทำอะไรอ่ะ
ไม่ผมว่าคิดดีๆผมว่าฝั่งนู้นดีกว่าต้องคิด
ใช่ครับคุณต้องคิดหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่ได้อะไรนะแต่ผมพูดตามตรงเลย
ครับผมไม่รับจบเลยนะทีเนี้ยรับสภาพตัวเองนะครับไม่หนีไม่เอาหนีหัวซุกหัวซุนนะ
อันนี้ใครครับเนี่ย
ขอไม่ปลอมตัวหนีนะครับ
โอเคครับพี่
เดี๋ยวมึงก็รู้แค่นั้นแหละ
ครับพี่
ครับเดี๋ยวก็รู้ครับตอนนี้ก็ดีไปครับแค่นั้นเองไอ้สัตว์ปั๊มไอ้เรียกไอ้เคเคมานี่เอาแม่งเลยเราแค่นี้ก็พอแล้วแหละ
คือยาก
มันไม่ได้เก่งเฮี้ยหรอก
เปิดแม่งเลยจัดไปพี่ชายเอาอยู่แล้ว
ไอ้บอสไอ้บอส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 
มึงเอาไง
เล่นดิ
เออ
ค่อยว่ากันเรื่องเกต
โอเค
ตอนนี้มึงช่วยกูตีก่อนเถอะ
กูหมัดเปล่าอ่ะนะ
แค่หมัดเปล่าเองเหรอแต่ฟ้ามันเยอะมันมันวิดเบสนะมันวิดเบสนะกูบอกให้วิดเบสสองสามเล่มอ่ะ
ก็มาดิ
วิดเบสสองปืนหนึ่ง
ล้มกูล้มคุกคานเนี่ยแหละล้มคุกคาน
หนึ่งกูกับไอบอลเนี่ย
กูบอกเลยว่ากูไม่รับจบนะแค่นั้นแหละ
ไม่พี่
จบด้วยไม่รับจบด้วย
มันมันมีปืนกับสวิตเบสผมว่าเราเล่นยาก
ไม่เท่าไหร่กระจอกมันไม่ได้เก่งหรอกมันไปเรื่อยไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวมึงมาแค่มึงมาก็ดีแล้วไปแต่เนี้ยกูจะบวกไอ้เคเคสองคนน่ะ
ให้ตายไงมันก็ลากไม่เอ๋อหรอกไอ้เหี้ยกูบอกเลยยากมันไม่ได้ลากเก่งไม่ได้ลากตึงเหี้ยขนาดนั้นไอ้สัตว์พวกมันอะ
แล้วแล้วมันมีกี่คนวะน่ะโอเค
สี่
ผมเบิ่งอยู่หมอผมเบิ่งอยู่
พี่พี่บางบอลครับผมขอจบครับเท่าไหร่เอากระเป๋าเลขอะไรครับ
เออเอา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 มาอีกเหรอเนี่ย
อะไรครับ
เอามาเพิ่ม
ผมขอจบได้ไหม
อันนี้อันนี้เอามาเอามาเพิ่มอีกแล้วครับเนี่ย
ก็คนที่ติดครูดาวครับร้องอะไรอ่ะร้องอะไร
ไม่ไม่เอามาเพิ่มเหรอครับเนี่ย
ครับร้องอะไรครับร้องอะไร
แล้วตอนแรกเอาเอา
เฮ้ยกูจะขอจบอย่าไปหาเรื่องมันทำไมผมผมยอม
ถามว่าร้องอะไรร้องอะไรร้องอะไรร้อง
ร้องไม่ร้องไม่ร้องจะร้องทำไม
ผมยอมแพ้ครับ
รุ่นใหญ่
เท่าไหร่ครับ
ตีครับไม่จำเป็นต้องร้องหรอกครับร้องมาอ่ะ
เอาผมจะขอจบสรุปสองล้านใช่ไหมครับคุณคุณ
ไปแปลงข้างนอกดิแปลงข้างนอกดิ
ผมผมเอาสิบเอ็มครับแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีปัญญาก็หามาจ่าย
เอาไปสิบบาทก็ได้เวน
ฟ้าตีเลยกูถามมาแล้วตีได้
โอเคโอเค
มึงจำคำพูดมึงไว้นะเลย
บอลมึงจำคำพูดมึงวันนี้ไว้นะเว้ยบอล
นะมึงจำคำพูดไว้
จำคำพูดไว้
สิบ เอ็ม นะจำคำพูดไว้มึงจำคำพูดตัวเองไว้ สิบ เอ็ม นะมึงจำคำพูดตัวเองไว้อย่าเกินตัวเอง
เล่นแล้วกันอย่า
มึงจำมึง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 มีสิทธิ์ต่อรองด้วยไอ้ชั้นต่ำ
ก็รอดู
ระดับ
ก็รอดูก็รอดูไปแค่นั้นแหละก็ออก
ไปดิ
อ่ะพี่สายฟ้าใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
ไอ้สายฟ้า
คุณบอกคุณบอกมันจะมันจะแทงผมคุณบอกมันจะแทงผม
ไอ้บางบอลบางบอลบางบอล
ไม่ไม่ก็
แทงเลยแทงฮะไม่ใช่
ไอเคไอเค
เปลี่ยนชุดเปล่าโรงเรียนอ่ะ
คุณบอกงั้นเดี๋ยวกูไปหาซื้อเกตก่อนนะ
เลิกเรียนได้แล้ว
ไม่ออกอ่ะรออะไร
กลัวอะไรเนี่ย
ฟ้าเรามีแค่สามอ่ะ
เออสามก็สามดิ
ก็สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเอา
กูให้กู
สายฟ้าโทรศัพท์มาได้หนึ่งหนึ่งสามเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรเรียกกับพวกกองหนุนกัน
ไปบางบอลกลัวเกินร้องอีกแล้ว
สามเก้าหนึ่งสามเก้าเอามามึงอ่ะมึงอ่ะร้องมึงร้องมา
มึงเลิกอ้างได้ป่าวะ
มึงเลิกอ้างได้ป่าวะมึงกลัวอะไรมึงไม่ออกอ่ะโหลวันอะไรเนี่ย
เชื่อพวกจ่อเชื่อพวกจ่อเชื่อไม่ได้เก่งไม่ได้ตึงเชื่อก็จ่อเชื่อ
กูสองคนก็ชนะแล้ว
เชื่อพวกจ่อเชื่อ
มึงดูดิมันบ้าไปแล้วอ่ะ
ไม่ไม่
โอ้ยมีแต่มึงดูบ้าตอนเนี้ยดูปัญญาอ่อนมาก
ล้านนะจำไว้ด้วยนะบอลสิบล้านนะ
สามคนนะเนี่ยก็จำไว้คุณก็จำไว้เหมือนกันครับคุณช้า
ออกเลยออก
ดีออกดีออกดีออกดี
เพราะทองหล่อไม่ใช่เพราะสีลม
โอเค
ระวังปืนยิง
มาดิออกแล้วมึงไม่มาไอ้นี่ยิงทำไมอ่ะไอ้นี่ยิงทำไมอ่ะ
ตำรวจ
ไอ้รุ่นเอ้ยตำรวจมาเก็บเก็บเก็บครับพี่เค
ทำไมไม่ตีไกลๆวะ
ใช่ผมผมกำลังจะใส่พวกมันเนี่ยพี่
เออมึงก็ปล่อยให้มัน
ไปไกลดิเออ
มึงก็นัดกันดีโอ้จะตีกันให้มันสุดอะวัยรุ่น
ไอ้เหี้ยแล้วผมเอาเกาะไปเล่นใน
ตัวเก็บของในตัวใส่ปะเก็บของในตัวใส่รถไปหมดเลย
รู้รู้รู้เก็บของเก็บของด่วนเลยเร็วเร็ว
เก็บไม่ได้แล้วเต็มเหลือเลขเจ็ดห้า
เฮ้ยออกดิ
อ่ะดิอ่ะดิไปดิไปดิที่เดิมเลยที่เดิมเลย
มาเลยเฮ้ยเดี๋ยวเวลาเกิน
เฮ้ยรอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ
มึงรีบไม่ไปตีกันเองวะ
เออมึงรีบมึงไม่ไปตีกันเองอ่ะ
เกินน้องน้องน้องเสียเวลาเกินน้อง
ที่เดิมเลยที่เดิมเลยสะพานอ่ะ
มึงฟังนะมึงฟังนะขนาดกูยังไม่เข้าแก๊งมันยังร้องเลยเฮียเอาคนมาเพิ่มอีกแล้วเหรอโง่ชิบหายเฮียร้องเลยนักหนาขี้ร้องชิบหาย
ไอเคมีรถป่ะน่ะ
ครับ
ไม่มี
เอาง่ายกูกูแพ้แต่กูไม่เคยร้องอ่ะไม่เหมือนพวกมึงเฮียปลายแถวไอ้สัสมึงหรือเปล่ามึงอ้างหรือเปล่ามึงไอ้ขี้แพ้ไอ้สัส
อย่าห้าวออกได้แล้วอย่าห้าวออกได้แล้ว
มึงออกตอนนี้มึงออก
เคมีรถไหมเค
ไม่
แพ้เรีย
ออกได้แล้วหมอ
ไม่ก็ออกไปสะพานดิไปเล่นสะพานก็ได้
บอกตอนนั้นให้ออก
สะพานก็ได้
ยอมออก
สะพานข้างล่างก็ได้เนินล่าง
อย่าแผ่วนะกูขออย่าแผ่ว
อันนี้อันนี้เกิบเหรอ
ให้มันตามลงมา
มันมีคนเล่นไม้ป่ะพวกมันอ่ะ
นี่บ๊อบ
บวกห้าใช่ไหม
เราสามคนเอง
ไม่มันเล่นไม้ผู้บวกห้าป่ะ
ไม้พุ่มห้าเดี๋ยวเราอะไร มันจะเอาตัวปืนยิง ตามกูตามกูมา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  มึงลงมาเดี๋ยวมึงขึ้นรถทำเหี้ยอะไรสัตว์
เหี้ยอะไรของมึง
มาบ่นเหี้ยอะไร ขี้ร้องไอสัตว์ร้องอู้แวะใหญ่เลยอ่ะน่าสมเพชจัด โคตรน่าสมเพชอ่ะสภาพสถุน
เยอะมาลองลอง
พี่บอลมานี่พี่บอล ไอเคมันเล็งยิงกูนะมึงจับตัวปืนด้วย หืมเหี้ยเคตายอย่างไวสัตว์ ตัวปืนมันเล่นได้เปรียบจัดเลยเหี้ย
ดิตีดิมึงตีกูดิตีกูให้ตายนะให้คีนะ
เนียนเนียนเนียน
โอ้ยเหี้ย
โง่ชิบหายไอตัวฟรีไอควายมาทำไมเนี่ยใส่ทำไมเกาะอ่ะไอควายโง่กระจอก
ไอ้ขี้แขน
ควายโง่กระจอกไอควายโง่กระจอก
ขี้แขนขี้แขนขี้แขน
โอ้ยพกเงินเยอะซะด้วยนะมึงเนี่ย
นี่ไงโง่ไอ้สัตว์หิวของดีนะ
ไอเหี้ยนี่ไอเหี้ยนี่บั๊กปะเนี่ยเอ้ยเขาอยู่ฝั่งนู้นมึงแทงเขาโดนได้ไงอ่ะ ไอนี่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 มั่วปะเนี่ย
มันปากดีจังวะไอ้เหี้ยมันปากดีจังวะ ไอ้สัตว์หาคนมีปืนมาเล่นได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เย็ดแม่สามต่อสี่ยังปากดีอีกไอ้สัตว์
พิมยาทำอะไรพวกกูวะพวกมึงอะฮะสัตว์เหี้ย
ไอสายฟ้านี่ตัวฟรีนะครับฟอร์มจะตึงไอเหี้ยใส่เกาะไอเหี้ยสภาพ ดูสภาพไอเด็กเหี้ยนี่ใส่เกาะดิ
มึงใส่มาทำอะไรวะใส่มาทำอะไรวะ
ใส่ทำไมเนี่ย
ใส่มาโชว์เกตแสนห้าเหรอไอ้เหี้ย
อยากโชว์เกตแสนห้ากลัวเขาไม่รู้ออกกูปล้นมึงก็ได้เดี๋ยวกูรู้เองว่ามึงมีเกตแสนห้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยบอกก็ได้วันหลังไงต้องใส่โชว์
ไม่ต้องใส่โชว์หรอก
ทำไมมันปากดีจังวะไอ้เหี้ย
ผมบอกเพื่อนช่วยผมด้วยครับผมครับ ดิขี้แขนหนุ่ม สัตว์ ไอ้กระจอก อ่อนเหี้ย
มันเป็นเหี้ยมันวะฮะ เหี้ยชักนี่ขายขำจัดเลยไอ้สัตว์ ผมจะบอกไอ้บอลอยู่แล้วว่าเอาคนเท่ากันไปเลยไอ้เหี้ย
เก้าหกแปดครับ
เล่นอย่างเงี้ยเสียเปรียบไอ้เหี้ย โคตรเสียเปรียบเลยไอ้สัตว์ปืนแม่งมีปืนด้วยตอนแรกผมคิดว่าแม่งเออเหี้ยไม่มีปืนมันมีปืนเปอร์เซ็นต์แพ้เราก็สูงแล้วบอกให้ไอ้เหี้ยวิ่งไม่ถึงตัวหรอกวิ่งเข้าไปจะตีโดนยิงไอ้สัตว์แล้วแม่งเอามีดซ้ำอีกไม่กี่ทีก็ตายแล้วไอ้สัตว์
อ๋อครับ
มันมี switchblade ด้วย
มีมาม่าขายผมไหมครับ
สองสองแปด
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่เป็นไรครับ
แป๊บนึงนะหมอเดี๋ยวกดให้
เรียกอะไรครับหมอ
เก้าหกแปดครับ
ออกออกเดี๋ยวเดี๋ยวโดนบินกันนะ
โอเคครับ กินไปแล้วครับหมอได้ไหม
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้